สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน พี่น้องจ๋ามื้อนี้เฮาสิมากำดอกไม้อีกแล้วจ้ะ นี่มีใบตอง ใบตองตอนนี้จ้ะ ซื้อเข้ามา จะเป็นสองมัดสองมัดนี่จะ4 โลจ้ะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ ดอกดาวเรืองจ้ะ ดอกแบบนี้ นี่ก้านมันสั้นจังซี่พี่น้อง ช่วงนี้ดาวแพงจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็100 กว่าบาทได้เนี่ย ดอกหนึ่งเกือบ2 บาทจ้ะพี่น้อง แล้วก็มาทางนี้ ก็สิเป็นเตยนะจ๊ะเนาะ อันนี้เตยที่หนูจะกำจ้ะ มันจะเป็นมัดมัดนี่25 ต้น จะมาถุงใหญ่แบบเนี้ย ถุงหนึ่งมี300ดอย100 ต้นจ้ะพี่น้องถ้าหนูกำมันนี่ก็จะได้300 กรัมจ้ะ อันนี้ก็เป็น เครื่องเพิ่นไปไหว้พระพิฆเนศนะจ๊ะพี่น้อง นี่ก็สิเป็นกล้วยไม้จ้ะ แต่นี่ยังบ่ครบนะพี่น้อง เพราะว่าแบบ เบญจมาศนะดอกเบญจมาศนะดอกเหลืองๆขาวๆอ่ะ ยังบ่ทันได้ไปเอาจ้ะ แต่ก็สิมีพวก แต่กล้วยก็อ้อยจ้ะ ไปเอาอีกมือ เอามือแรงเลยจ้ะ กล้วยก็อ้อยบ่มีอันนี้สุดหนึ่ง ก็สิไปเอาพวกมาลัยจ้ะมาลัยที่เขารับเขาเป็นพวงบ่ต้องร้อยจ้ะพี่น้อง บ่มีหยังหลายจ้ะมื้อนี้สิมาร้อยสิมากำดอกไม้จ้ะ บ่ว่างแล้วจ้าเพราะว่าถอดวันพระวันโกนก็สิงานสิเป็นแบบนี้แหละจ้ากำ เดี๋ยวก็บัวมาอีกก็ต้องมากำบัวอีกจ้ะกำดาวเรืองแล้วก็กำบัว ดาวเรือง เวลาเจ้าของเอามาปลูกมันไม่เห็นดอกใหญ่แบบนี้จ้ะพี่น้อง อุปกรณ์เราก็สิมีกรรไกร กรรไกรนี่เอาไว้ตัดใบตองตัดเตยจ้ะพี่น้อง ไม้เสียบลูกชิ้น เอาไว้แบบอันใดก้านเพิ่นสั้นน่ะถ้าก้านยาวแบบนี้จ้ะพี่น้องก็บ่ต้องเสียบจ้ะก็กำได้เลยจ้ะ ถ้าก้านเพิ่นสั้นๆน่ะมัน ก้านแบบนี้พี่น้อง มันสั้น มันกำบ่ได้ก็ต้องเสียบจ้ะ ช่วงนี้ดาวแพงเขาบอกว่าฝนตกจั่งซี้เห็นบ่นี่ ถึงสิมาร้อยจ้ะพี่น้อง แต่ถ้ามันเน่าจั่งซี้ก็ถิ่ม ก็ถือว่าเฮาขาดทุนนะจ้ะพี่น้องเนี่ย เพราะว่าช่วงนี้มันฝนมันตก พอฝนตกแล้วดาวเรืองมันสิเน่า ดาวเรืองสิเน่าสิบ่งามจ้ะพี่น้อง เนี่ยดอกหนึ่งเกือบ 2 บาทจ้ะพี่น้อง นี่เน่าคือถิ่มเลยนี่ เอาบ่ได้จ้ะ เพราะว่าถ้าไปกำแล้ว เน่าดอกหนึ่งก็สิเป็นเน่าสองดอกแล้วพี่น้อง ต้องเลือกที่บ่งามมาถิ่ม เอาแต่ตัวงามๆ ถึงจะมา 100 ดอกมันก็บ่ได้ซุดอกแล้วจ้ะพี่น้อง ถุงหนึ่งอะมี ถ้ามันดอกใหญ่เขาก็ใส่ 25 ดอก หรือว่า 50 ดอก มามันก็บ่ได้ครบ บ่เคยได้ครบ 100 ดอกจ้ะ เพราะว่า คือมันเน่าจั่งซี้ล่ะ เฮาก็ต้องถิ่ม เนี่ยมันบ่งามก็ต้องคัดออกอะจ้ะพี่น้อง เนี่ยบ่งามส่ำนี่ก็ต้องคัดออก บ่เอาเด้นี่ ถ้าไปกำรวมกันก็เน่าเบิดนี่จ้ะ ขายของอะจ้ะพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่อดทนน่ะ อยู่บ่ได้จ้ะ แต่ก็ต้องขายเนาะ อาชีพนี่ขายมาตั้ง 10 กว่าปีแล้วจ้ะ นี่ก็เน่า ถิ่มหลายนี่พี่น้อง ถ้ามันเสียหลายก็จะไปบอกร้านเพิ่นที่ว่าแบบของมันเน่าหลายน่ะ เขาก็สิเคลมให้จ้ะ ถ้ามันเน่าหลายเขาก็สิเคลมให้เฮา เน่าหลายเนี่ย เสียดายของเด้ นี่ดาวมันแพงช่วงนี้ แล้วก็ดาวบ่งาม แต่ดอกมันก็ดอกใหญ่อยู่จ้ะ มื้อนี้วันอังคารเนาะพี่น้อง โอ้ มื้อนี้วันพุธติพี่น้อง วันอิหยัง วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธละบ่มื้อนี้ อ้าว มื้ออื่นก็วันโกนแล้วตัวนี้ เจ้าของก็บ่ได้เบิ่งดอกว่าหยังอะ ที่ฮู้ว่าวันพระวันโกนเบิ่งปฏิทินนะจ๊ะพี่น้อง บ่ได้แบบบ่ฮู้หรอกว่ามื้อใดวันพระวันศีล แล้วก็บ่ฮู้ว่าจักค่ำ ต้องไปเบิ่งปฏิทินอย่างเดียวจ้ะ ไปแล้วเด้อจ้าเด้อ ไปกำดอกไม้ก่อนจ้า สวัสดีค่ะ